อ้าวโอ้ยโอ้ย งูติดเสาไฟ เดี๋ยวเรามาดูกันพี่ใหม่เป็นคนเล่นว่าวเก่งมาก
ไปค่ะพี่ใหม่
พี่ใหม่วิ่งพี่ใหม่วิ่งเฮ้ยขึ้นขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ พี่ใหม่ทำขึ้น นี่นะคะพี่ใหม่
พี่ใหม่เล่นว่าวเก่งจริงๆค่ะสุดยอดพี่ใหม่ไปเชือกอีกไปเลยไปพี่ใหม่แล้ว
โอเคอันนี้งูยักษ์จะไปก่อนนะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะโอเค มาพี่เกลไปก่อนเลย1 2 3วิ่งวิ่งว้าวไปแล้วนุกนานนุกนานนุกนาน นี่นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูของพี่ใหม่นะคะอันของพี่ใหม่คืออันที่ไม่ดีนะคะทุกคนดูซิว่าพี่ใหม่จะเอาขึ้นได้หรือเปล่านะคะ โอเคค่ะมาเลย1 2 3ไปเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ย พี่ใหม่ทำขึ้น มันขึ้นได้ยังไงอะ
พี่ใหม่ลอยอยู่บนฟ้าของพี่สายที่ไหนนั่นลงไปเลย
พี่ใหม่คือสรุปว่าพี่ใหม่ได้ทุกอันนะคะทุกคนพี่ใหม่ทำว่าวขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะมาลอง กันอีกรอบนึงนะคะระหว่างสองสาวเนาะ อ้าว ตอนนี้แม่กุ้งนะคะช่วยจัด ที่ให้เป็นระเบียบนะคะโอเค1 2 3มาเลยเร็วเย้ขึ้นแล้วเย้ขึ้นแล้วของเกลลี่ขึ้นแล้วดีไซน์ขึ้นแล้วดีไซน์ขึ้นแล้ว เอาโอ้ยโอ้ย งูติดเสาไฟ
ปล่อยมันปล่อยได้ ค่อยๆค่อยๆแล้วให้
เฮ้ยมันพันแล้วทุกคนโอ้ย นี่นะคะได้แล้วได้แล้ว นี่นะคะงูติดบนเสาไฟนะคะ <laughs> ตอนนี้หาวิธีทำให้งูไม่ติดเสาไฟนะคะตอนนี้ติดนะติดดวงไฟ ใช่ค่ะลูกมันพันกันอยู่อ้าวไปพี่ใหม่ลองพี่ใหม่ลองดึงดึงดึง <laughs> ไม่น่าได้นะ ไม่น่าได้ เสร็จแล้วก็สำเร็จนะคะทุกคนเอาว่าวออกมาจากเสาไฟหลอดไฟได้นะคะเมื่อกี้ติดโอ้โหกว่าจะเอาออกมาได้นะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะก็เสร็จสิ้นภารกิจไปด้วยดีนะคะกับภารกิจการเล่นว่าวของเรานะคะ